โอ้ท่านผู้ชมครับ พานำเที่ยว อี พี สอง ของวัดครับ เดี๋ยวจะพาไปฝั่งแม่ชีนะ ที่ท่านเห็นรถในลานจอดรถเราเยอะๆนี่ก็เพราะว่าโรงเรียนเข้ามาใช้ครับ นี่แหละครับ หนาวมากท่านผู้ชม สิบแปด องศาเนี่ยไม่ธรรมดา พระท่านต้องสวมถุงมือ สวมชุดกันหนาวครับ ไม่เช่นนั้นหนาวตายอีหลีครับ สวมรองเท้าถุงเท้า แต่บางทีก็ถ้าหากเรามองดู พระวินัยธรท่านอาจจะบางองค์ท่านก็เคยเคยว่าครับ ทำไมต้องสวมชุดกันหนาวรองทงรองเท้าอะไรเนี่ย คือมันต้องเข้าใจโลกครับ ว่าอเมริกากับเมืองไทยมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ความหนาวเหน็บเนี่ยทำให้พระสงฆ์ตายได้ครับ มรณภาพนั่นแหละ ตายก็เหมือนกัน ซึ่งเคยมีที่ยุโรปครับ เท่าที่ผมเคยได้ยินนะ แต่ก็น่าสงสารเพราะว่าต้องเข้าใจจริงๆว่าบริบทของตะวันตกกับอเมริกันยุโรปและเมืองไทยของเราไม่เหมือนกัน ดังนั้นการปฏิบัติภาวนาต้องคำนึงถึงสภาวะภูมิสังคมนะครับ ภูมิสังคมก็คือสภาพแวดล้อมของแต่ละสถานที่ หลวงพ่อดอกเตอร์สังคมพาเดินดูอยู่ตรงนี้เนี่ย บ้านเราก็สามสี่ทุ่มแล้วนะครับ บ้านเราหกทุ่ม ที่นี่เก้าโมงสิบโมงเช้า <laughs> ต้องฉันภัตตาหาร หลวงพ่อดอกเตอร์สังคมเคยเคยโดนญาติโยมซึ่งเขาไม่เข้าใจนะครับ เขาก็โทรมาหาหลวงพ่อดอกเตอร์สังคมบอกว่าหลวงพ่อทำอะไรอยู่กับนมัสการ หลวงพ่อดอกเตอร์สังคมบอกโยมหลวงพ่อกำลังฉันอยู่นะ เดี๋ยวโทรกลับ เขาก็ตกใจครับ ว่าทำไมหลวงพ่อถึงฉันอาหารกลางคืน เพราะเมืองเมืองไทยเป็นกลางคืนครับ แต่ที่อเมริกาก็เป็นกลางวัน ดังนั้นการเผยแผ่ธรรมจะต้องให้เป็นไปตามภูมิสังคม แต่บางองค์ท่านก็บอกว่าเอาแล้วไปเผยแผ่ทำไมมันหนาวมันไม่สัปปายะพื้นที่ กลับไปดูสัปปายะพื้นที่ก็จริงนะครับ แต่พระมหาพระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ในมหาประเทศสี่นะครับ ว่าสิ่งไหนควรที่ไม่ขัดต่อพระธรรมวินัยก็ทำไป ดังนั้นก็ถ้าหากเผยแผ่ธรรมได้ที่ไหนให้ ประชาชนหรือคนได้เรียนรู้ธรรมะก็ทำไปเพื่อ ให้โลกนี้สงบร่มเย็นนะครับ วันนี้วัดเราเนี่ยลานจอดรถ ก็เต็มครับ เป็นพิเศษเพราะว่าวันนี้โรงเรียนครับ โรงเรียนติดวัดมาใช้พื้นที่ร่วมกัน เห็นว่า โรงเรียนมีกิจกรรมนะครับวัดกับโรงเรียนติดกันท่านผู้ชม พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ผู้ปกครองก็มาใช้ นะครับสถานที่จอดรถเราเวลาเรามีงาน เราก็มาใช้สถานที่จอดรถของโรงเรียนครับนี่คือ วัด โรงเรียนนะครับหรือบ้านวัดโรงเรียนบวรของเราเพียงแต่ว่าการร่วมมือทางด้านเผยแผ่ธรรม ยังไม่ชัดเจนครับต้องใช้เวลา ให้เกิดความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันแล้วก็โดยเฉพาะอเมริกัน เรื่องศาสนาเขาให้อิสรภาพมากนะครับในการเผยแผ่แต่ ต้องไม่บังคับครับให้เชื่อให้ศรัทธา เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งแม่ชีนะครับ <laughs> เมื่อวานก่อน พาท่านทั้งหลายเข้าไปดูฝั่งแม่ชีได้ได้ไม่ไม่ลึกอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปครับเพราะว่านัดแม่ชีเอาไว้ ไปเอาของฝากนะครับ โดยเฉพาะพวก ชากาแฟ นะครับที่มันใกล้จะหมดอายุ <laughs> เดี๋ยวไปฝาก พี่น้อง บ้านเฮานะครับ เข้ามารั้วแม่ชีแล้วร่มเย็น ไม่ใช่แค่ร่มเย็นครับหนาวเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามีป่ามีต้นไม้เยอะครับ ฝั่งแม่ชีก็จะมีลานจอดรถเล็กๆครับ เดี๋ยวเก้าโมงเช้าพระสงฆ์ก็จะเดินออกมาบิณฑบาตนะครับ ผู้คนก็จะมารอดักใส่บาตรมีหลายคนถามหลวงพ่อว่าทำไมบิณฑบาตสายจัง จริงๆแล้วเนี่ย เราต้องปรับอย่างที่หลวงพ่อบอกค่ะตามภูมิสังคม เวลาคนไทยอยู่กระจัดกระจายครับบางทีไกลมากเดินทางมาใส่บาตรทำบุญสามชั่วโมงท่านผู้ชม บางคนหกชั่วโมงเลยนะ นะดังนั้นก็น่าเห็นใจนะครับกว่าจะหุงข้าวเตรียมตัวเตรียมอาหารมาใส่บาตรใช้เวลาอ๋อนี่ไง แม่ชีท่านวางเอาไว้ตรงนี้แล้ว กาแฟของฝากจากแม่ชีแดงกับแม่ชีตาครับ นี่เจริญพรแม่โอ้แม่ชีแดงเนี่ยถ่ายไปให้คนเมืองไทยได้อยู่นู่นแม่ชีตาต้องกำลังทำอะไรทำอะไรทำกันจ๊ะกำลังทำอะไร ท่านผู้ชม แม่แม่โอ้โหดูแลอุปถากพระสงฆ์ มีที่ผ่านโอ้ดูสิ แม่มีห้องพระสวดมนต์ตรงนู้นด้วย ดูสิท่านผู้ชมครับ ไม่เข้าไปล่วงเกินฝั่งแม่ชี แม่ชีเตรียมอาหารถวายพระ ครับ อนุโมทนา มารับของแล้วก็ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วแม่ชีขอบคุณนะ สาธุ วันนี้เรา หลวงพ่อดรสังคมก็มารับของฝาก ไปเมืองไทยครับ มีกาแฟ จะหมดอายุ <laughs> กลัวว่าเสียดายของก็เลยบอกแม่ชีมีอะไรฝากไปเมืองไทยไหม แม่ชีก็มีบ้างเล็กน้อย ท่านผู้ชมครับ ไม่เป็นไรเราไม่ได้เข้าไปในอาคารของแม่ แต่จะพามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเขาเรียกว่า ฝั่งแม่ชีครับ ก็จะมีต้นไม้เยอะแยะ นะครับ มีในห้องห้องน้ำ ไว้ตอนที่พระสงฆ์ท่านมาบิณฑบาตนะครับ ว่าพระอายุมากท่านอาจจะ เข้าห้องน้ำก็มีห้องน้ำไว้ให้ฮัลโหล บัดเจอแม่ชีตาเป็นยังไงบ้าง
สบายดีเจ้าค่ะ
มาเอาของแล้วนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เป็นไงบ้าง
อย่าเพิ่งถ่ายสกปรกนะเจ้าค่ะ
โอ้
ต้องแบบตัดต่อนะเจ้าค่ะตัดต่อเอาให้แบบไอ้พวกอย่างเงี้ย
ได้เลยแม่ไม่มีปัญหา
เจ้าสังคมสอบถามนิดนึง
ได้เลยครับ
อืมเรามีอืม
แม่ชีตาครับ เมตตาออกมาถามว่าหลวงพ่อ เอาช็อกโกแลต ที่ เราเป็นเสสังมังคลายาจามิก็คือ ท่านถวายพระแล้ว เราเอากลับไปให้ลูกศิษย์วัดครับ ยายโอน น้องจูนนักเรียนปูทะเลกินกันได้ครับ ไม่เอาไปถวายพระนี่นี่ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เคยเป็น บ่อน้ำครับ swimming pool เพราะว่าหลวงพ่อพระเดชพระคุณและคณะกรรมการวัดท่าน ได้ซื้อบ้านเก่าครับ ขอบคุณมากแม่ ขอบคุณแม่ชีตา แม่ชีตาแม่ชีแดงเป็น แม่ลูกกันท่านผู้ชมเป็น น้องสาวของหลวงพ่อสำรวยครับ แล้วก็ลูกหลานมุ่งมั่นสู่การปฏิบัติธรรมทั้งแม่ทั้งลูกครับ ไม่ยอมมีครอบครัวแม่ชีตาก็ มุ่งมั่นสู่มรรคผลนิพพานครับ โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อน พ่อแม่พี่น้องอืม ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อย่างมาข้างหลัง เนี่ยโอ้ย ลมรื่นครับท่านผู้ชมเบิ่งทีละทางจงกรม ทางจงกรมแม่ชีโอ้ยอ่อนซ้อน ปูนเก้าอี้นั่งสมาธิเพิ่น ทางจงกรมครับสองสามเซนครับเอาไว้ ฆราวาสญาติโยมแม่ยิ่งมาอยู่อ้าว เดี๋ยวก็ไปภาษาไทยภาษาอีสานอีกแล้ว ขอขมาลาโทษหลายๆเด้อ ร่มรื่นนะครับ แต่ก็หาน้อยคนที่จะอุทิศตนและเสียสละในการบวชเป็นพระเป็นแม่ชี หรือแม้แต่สามเณรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าบวชบวชกายบวชใจบวชใจ ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชม ก็แล้วแต่วาสนาเนาะวาสนาบุญบารมีของไผของมันบางคนเกิดมาบนกองทุกข์เพิ่นก็ได้เห็นธรรมไว้นะอืมนี่ครับ ปรารถนาอยู่มรรคผลนิพพานเพิ่นว่า แต่ก็เฮ็ดบ่ได้เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอก ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆสร้างกันไปพ่อแม่พี่น้องนะครับหลวงพ่อดอกเตอร์สังคมก็ขอเอาใจซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเสมอให้ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมนะครับ นี่เพิ่นปีละเพิ่นละนกยูงได้นั่นผู้นกยูงครับ ความงดงามธรรมศาสตร์เพิ่นมาอยู่ครับ นกยูงนี่ครับ ครับ พาไปเบิ่งใกล้ๆครับบ่ค่อยย้านคนดอกครับ อยู่ในป่าแถวนี้แหละครับพี่น้องพี่น้องนกยูงฮ้องเก๊กเก๊กเก๊กอยู่นั่นแหละครับ ธรรมศาสตร์มองใดฟังพุ่นก็มี มีนกมีกระแตบางเทื่อเผลอๆก็มีฮอดแมวเสือเพิ่นว่าอืมแมวเสือ มันบ่ย้านฮอดแมวบ้านแมววัดครับบ่ย้านฮอดหมาครับ อืมพูนนี่เสียงนกครับนกยูงครับท่านผู้ชมครับนี่คือความเป็นธรรมชาติของวัดป่าภูริทัตเฮาวัดภูริทัตตวนารามออนทาริโอแคลิฟอร์เนียครับนี่ครับได้เห็นกันชัดๆพ่อแม่พี่น้องความเป็นธรรมศาสตร์ก็นี่ครับโอ้พายางอ้อมข้าวเดียวสิบเอ็ดนาทีสิบสองนาทีเข้าไปละเอาละใกล้ละพ่อแม่พี่น้องครับพามาเบิงมายางมาแวะเวียนครับเบิงฟังแม่ชีเฮาเบิงกล้วยตีล่ะครับ ที่ใหม่จังสีหูบ่เป็นหยังวะติมันหนาวครับพ่อแม่พี่น้องพอหนาวแล้วใบก็กรอบครับอืมนี่แหละครับคือความบ่คือกันของภูมิสังคมภูมิประเทศเฮานะครับ ท่านผู้ชม ผลหมากรากไม้ครับก็ บางทีเราก็ได้ฉันจากนี่แหละครับ ฝั่งแม่ชีจะมี ส้มมีอะไรเยอะอยู่ครับ นี่ก็ ทานได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแม่ชีเก็บไปถวายอยู่ ใช้ได้เลยทีเดียว ดูสิครับ ขิงข่าตะไคร้ เราต้องปลูกครับบักซีดาก็มีเด้อพี่น้องครับ แต่เวลาหนาวจัดๆครับเขาก็ต้องเหี่ยวต้องตายไป เบิ่งตีแม่แม่แม่ชีเพื่อนนี่ เห็นบ่ครับ ปลูกขิงไข่ครับ ตะไคร้ครับ ส้มลูกใหญ่ๆครับ ได้กินได้ฉันกันอยู่ครับต้นส้มดกมากครับท่านผู้ชม ครับ แต่ทางเมืองนะครับซิตี้เขาจะไม่ให้ปลูกเยอะครับ เพราะว่าเขาบอกกลัวแมลงกลัวอะไรกลัวเป็นการค้า นะครับเสียดายถูกตัดไปเยอะเลย หลายต้นเลยครับปีที่แล้ว เห็นไหมครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ปลูกกินปลูกอยู่ปลูกใช้ครับ นี่คือเขตของแม่ชีนะท่านผู้ชม หลายคนทักหลวงพ่อเข้ามา <laughs> โดยเฉพาะ ญาติโยมผู้หญิงสงสัยอยากจะมา <laughs> อยากจะมาเที่ยวมาพักได้นะ ที่ สหรัฐอเมริกาครับ แม่ชีและหลวงพ่อท่านเมตตามาก โดยเฉพาะลูกหลานนะครับอยากมาเรียนภาษาอังกฤษ เป็น English as a second language ก็สถาบันเรียนภาษาก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เดินไปแปดนาทีครับ เขาสามารถออก ไอ ทเวนตี้ หรือวีซ่านักเรียนให้ได้ด้วย ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะและติดต่อหลวงพ่อดรสังคมมาเป็นลูกผู้หญิงก็มาพักกับแม่ๆนะครับข้างในบ้านหลังนี้มีหลายห้อง นะครับตอนซ่าตอนรีโนเวทเขาเรียกปรับปรุงใหม่ๆครับมีหลายห้องเลยล่ะ ให้ลูกหลานได้พักโดยไม่ต้องเสียเงินนะครับ ค่าที่พักแพงค่าอาหารแพงที่สุดมาเรียนอเมริกาครับ ดังนั้นท่านใดสนใจก็ ติดต่อมานะครับยินดีช่วยเหลือ ให้ลูกไทยหลานไทยได้เก่งภาษาอังกฤษ โดยมีค่าใช้จ่ายเฉพาะ โรงเรียนนะครับค่ากินค่าอยู่ทาง ทางวัดพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เมตตาที่จะช่วยดูแลสนับสนุนลูกหลานนะครับ ท่านผู้ชม เขตสงฆ์ก็ได้ชมมาแล้ว เขตแม่ชีแม่ขาวฝั่งสุภาพสตรีก็ได้ดูจบแล้ว ดังนั้นวันนี้ก่อนเดินทางกลับ เมืองไทยนะ ก็ขอทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เฟซบุ๊ก หลวงพ่อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอเจริญพร ตรงนี้โต๊ะวางของใส่บาตรทุกวันครับ จากนั้นก็ พระสงฆ์ก็เดินอ้อมออกไปทางโน้นครับ เดินอ้อมมาทางนี้ครับเดิน อ้อมไปครับ แล้วก็ข้ามถนนไป ข้ามถนนไป นู่นครับ แล้วก็ ไปจนเข้าไปในเขต วัด นะครับ เห็นไหม นี่ก็เข้าไปโน่นอย่างที่เคยลงคลิปอยู่บ่อยๆครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่รับชมคลิปหลวงพ่อดร.สังคม นะครับพบกันที่เมืองไทย นะครับขอทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญขอเจริญพร